สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมมีความฝันจากแม่น้อยครับ มาเล่าให้ฟัง คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ลาวบอกว่าลาวถืกเลขเนาะครับเนาะ ลาวซื้อเลข 61 62 63 แล้วก็ 71 72 73 ลาวถูกเลข 73 ครับ ของแม่น้อย มื้อนี้ครับ เรามีความฝันจะเล่าให้ฟัง ลาวบอกว่าลาวฝันได้ประมาณสัก 2 วันที่ผ่านมา ลาวบอกว่าลาวฝันว่าไปจับปลาครับ อยู่หลังป่าช้า ลาวบอกว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละ พาลูกพาหลานครับ เพื่อที่จะไปขุดปูไปหาปลาข่อน แต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์บัดนี้จะชวนหลานไป แต่หลานไม่ไปครับ หลานพากันอยู่บ้าน เราก็เลยไปคนเดียวครับ เราออกจากบ้านครับ ประมาณสัก 2 ถึง 3 โมงเช้า เราก็ย่างครับ ไปแถวหลังหมู่บ้าน ย่างอ้อมซ้ายอ้อมขวาครับ เพื่อที่จะไปหาไอ้ปลาข่อนหรือขุดกะปู แต่ย่างครับ ไม่เจอปลา ไม่เจอน้ำ บ่เจอหยังเลย แห้งตะแลแขกครับ บ่มีหยังเลยบัดนี้ เราย่างไปเลยครับ ย่างไปตั้งแต่ 2 ถึง 3 โมงเช้าเนาะ แล้วก็ย่างไปครับ จนฮอด 4 โมงเช้า 5 โมงเช้าถึงเที่ยงบัดนี้ เราย่างครับ ทั้งวันเลยครับ ย่างเหมิดมื้อครับ ปลาก็ไม่ได้สักตัว ปูก็ตัวเดียวก็บ่ได้ ย่างตั้งแต่บ่ายโมง บ่าย 2 บ่าย 3 บัดนี้ ย่างครับ ย่างจนเมื่อย ไกลมากครับจากหมู่บ้าน ย่างไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหน แต่ตั้งใจว่าอยากมาขุดกะปู อยากมาหาปลาข่อน แต่ไม่ได้ปลาสักตัวครับ ตั้งแต่เช้าจนฮอดเกือบแลง บัดพอประมาณสัก 4 โมงเย็นแล้ว เราว่าเราเมื่อย เราอยากกลับบ้านเนาะ เพราะว่าเราเมื่อยแฮงบัดนี้ มันมาเหมิดมื้อละ อยากกลับ กะกำลังสิเดินกลับครับ มันจะมีป่าครับ ป่าบ่ใหญ่ดอกเพิ่นว่า มันจะมีป่าต้นไม้เนาะ เล็กๆว่าซั่น เหมือนมันจะมีน้ำสางว่าซั่น เหมือนจะมีน้ำสางอยู่ เราก็เลยย่างเข้าไปใกล้ครับ เพื่อที่จะไปขุดกะปู บัดพอไปเห็นครับ เราหิวน้ำบัดนี้ เราก็เลยแบบประมาณก้มลงแล้วก็เอามือเนาะ บ่าวเราบอกว่าเอามือนี่คือตักน้ำแล้วก็เอามากิน บัดพอกินแล้วครับ หลังจากที่กินน้ำในน้ำสางครับ น้อยๆครับ กินอิ่มแล้วบัดนี้ เราเงยหน้าขึ้นครับ เราตกใจ ตกใจครับบัดนี้ คือพื้นที่บริเวณนะครับ มันคือเป็นป่าเลยบัดนี้ ป่าเยอะมาก มีแต่ต้นไม้บัดนี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะหาปูหาปลาบัดนี้ มันเจอต้นไม้บัดนี้ เจอต้นไม้เยอะมาก เราก็เลยตัดสินใจใหม่ครับ เปลี่ยนจากหาปลา เราเลยคิดว่าสิไปหาเห็ดหาหยังสักอย่างครับ หาหน่อไม้ เพราะว่ามันมีแต่ป่า มันมีแต่ป่าบัดนี้ แล้วก็ย่างเข้าไปในป่าครับบัดนี้ ยิ่งเดินยิ่งเข้าไปลึกเรื่อยๆ เข้าไปลึกไปเรื่อยๆบัดนี้ มันก็เหมือน มันบ่เหมือนป่าบัดนี้ มันวังเวง เรารู้สึกขนคิงลุกบัดนี้ บัดพอเราย่างไปสักพักหนึ่งครับ เราเห็นบวก บวกเล็กๆบัดนี้ มันมีน้ำอยู่ แล้วก็ย่างเข้าไปใกล้บัดนี้ เราเห็นปลาครับบัดนี้ ปลาเยอะมาก ผมถามว่ามีปลาหยังแหน่ ลาวบอกเลยครับว่าคือมีแต่ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งครับ หรือปลาหมอนะครับ เต็มไปหมดเลย แต่ช่วงที่ว่าจับเนาะ ปลาเข็งมันจะมีเกล็ดครับ ที่ว่ามีหนามๆ เนาะ เราจับเนาะ มันก็แทงมือครับ แทงมือนี่เลือดอาบมือเลยครับ ปลาเข็งครับในบ่อเยอะมาก ตอนที่เราจับครับ ขีบมัน แทงมือเราจนเลือดแตกหมดเลย บัดพอตอนจับมาครับ มีแต่ปลาตาย มีแต่ปลาตายทั้งนั้นเลยครับ จับได้เยอะมาก แต่ว่ามีแต่ปลาตาย เราก็เลยว่า เราก็คิดว่าเราบ่เอานะ มันมีแต่ปลาตาย เราก็เลยบ่อยากได้บัดนี้ เราพอจับได้ เราก็โยนถิ่มครับบัดนี้ เราบ่อยากได้ แต่ปลาเยอะมากนะครับ มีแต่ปลาเข็งนะ ปลามันเยอะมาก แต่ว่าบัดพอจับแล้ว จับขึ้นมา มันมีแต่ปลาเน่าบัดนี้ มีแต่ปลาเน่า เหม็นคามือเลยว่าซั่น เหม็นบ่พอครับ ก็คือมันจะมีบาดแผลในมือเราเต็มเลยครับ เพราะว่าปลาเข็งนะมันปักมือเรานะ เราก็เลยบ่อยากได้บัดนี้ เราก็เลยว่า ปลาก็บ่ได้ ปูก็บ่ได้ หน่อไม้ก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้บัดนี้ เราเลยตัดสินใจจะกลับบ้าน เพราะว่าทั้งเหนื่อย ทั้งขี้ตมติด ทั้งเปื้อน ทั้งสกปรก ทั้งเหม็นตัวเจ้าของเนาะ เพราะว่ามันกินคาวปลาเน่า เราก็เลยตัดสินใจครับ จะกลับ แต่เราพยายามย่างออกจากป่าจุดๆ นั้นครับ คือเดินออกไม่ได้ เราย่างอ้อมซ้ายอ้อมขวาครับ เดินวนไปวนมา เราบอกว่าเราเดินวนไปวนมานี่คือ จนดึกจนมืด แล้วก็ยังย่างออกบ่ได้ครับบัดนี้ ยังย่างออกบ่ได้ ลาวไห้ครับ ลาวไห้งือๆ ครับ นั่งไห้งือๆ อยู่ไอ้ข้างไอ้น้ำส้างที่ว่าลาวกินครับ ลาวนั่งไห้อยู่ในไอ้น้ำส้างนะครับ นั่งไห้จนตื่น นั่งไห้จนตื่นเลย แล้วก็ตื่นขึ้นมาครับ ลาวบอกว่า ฝันเป็นเรื่องเป็นราว แต่ว่าฝันไปทั่วทีปทั่วแดน ตื่นขึ้นมานี่ก็ลาวบอกเลย ลาวปวดหมดขาครับ บ่ ลาวย่างหลายแฮงในความฝัน เดินตั้งแต่ 2-3 โมงเช้าจนฮอดค่ำ ย่างหาปูตัวเดียวก็บ่ได้ ปลาตัวเดียวก็บ่ได้ บัดพอเมื่อยหลายไปเห็นบ่อน้ำ น้ำส้างครับเล็กๆ ลาวก็หิวเนาะ ลาวก็ไปกินครับ บัดพอไปกินแล้ว เงยหน้าขึ้นครับ กลายเป็นป่าต้นไม้ เปลี่ยนจากว่าจะจับปูจับปลา ไปหาเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ดีกว่า เดินเข้าไปลึกเรื่อยๆ ครับ ไปเจอบ่อปลาข่อน ไปจับครับ มีแต่ปลาเข็งทั้งนั้นเลย บัดพอจับขึ้นมาครับ มีแต่ปลาเข็งตาย ปลาเข็งเน่าทั้งหมดเลยบัดนี้ ติดมือ ติดเปื้อนเต็มตัวเลย ทั้งขี้ตม ทั้งไอ้กินคาบคาวไอ้ปลาเน่า ลาวก็บ่อยากได้บัดนี้ ลาวก็วางไว้ ย่างกลับครับ แต่เดินกลับไม่ได้ครับบัดนี้ หาทางออกบ่พ้อ ก็เลยไปนั่งร้องไห้อยู่ในข้างบ่อน้ำ แล้วก็ร้องไห้จนตื่นครับ นี่คือความฝันของแม่น้อย ตัวเลขครับ ผมถามว่าจะตีเลขตัวใดครับ ลาวก็เลยบอกว่า หรือจะตีตัวเลขตามที่จับปลานี่บ่ ลาวว่า ถ้าตีทั่วไปครับ ตามที่ว่าแม่น้อยเป็นคนตีนะครับ คือเราตีเนาะ จับก็ 7 ปลาก็ 8 ตายก็คือ 0 เราตี 780 ครับ อันนี้คือเลขของแม่น้อยตีเด้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเราตี 580 ก็เพราะว่าจับก็คือ 5 ปลาก็คือ 8 ตายก็คือ 0 แม่น้อยตีเลขสองหางครับ อันนี้คือเราตีสองหางนะ ตี 780 กับ 580 ครับ คือตีแค่สองหาง แค่นั้นครับ เพราะว่าตั้งใจไปจับปูไม่ได้ปู ตั้งใจว่าจะไปจับปลาอย่างอื่นก็บ่ได้ปลา แต่ว่าไปเห็นแค่ปลาเข็งที่ว่ามันเป็นปลาตาย เยอะไหม เยอะมาก แต่ว่าพอจับขึ้นครับ กลายเป็นปลาเน่า ติดมือติดหยังเลย แสดงว่าเลขนี้อาจจะอยู่ในมือแล้วก็ได้ครับ อยู่ในมือเนาะ 580 กับ 780 สองหางครับ เราตีสองหาง ก็ระวังนะครับเนาะ ระวังอาจจะเป็น 789 ก็ได้ หรือ 189 เพราะว่าหลายๆ คนตีจับเนาะ 789 ใช่นะ แล้วแต่ อันนี้คือผมตีผมเติมครับ ไม่ต้องเอาก็ได้ ถ้าว่าบ่ได้ตีเลขเป็นตัวอื่นก็ลองพิจารณามันครับ แต่นี่คือเป็นเลขของแม่น้อยตี ตีแค่สองหางครับ 780 กับ 580 แค่สองหางครับ เลขสามตัว อย่าลืมไปตัดเล่นครับ ตัดเล่นสองตัวก็ได้ ก็บ่แน่ครับ อาจจะมาก็ได้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ แม่น้อยบอกตามตรงครับ คือไม่ได้ซื้อเลขแค่ตัวสองตัว เราซื้อเลขหลายตัวเหมือนกัน เราซื้อ 61 62 63 71 72 73 ก็ถูก 73 ครับ ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้แล้วก็บอกว่า 780 580 ก็อย่าลืมตัดเล่นครับ อย่าลืมไปตัดเล่น ว่าอาจจะเป็นเลขตัดเล่นสองตัวสินะ เผื่อมันมานะครับเนาะ หลายๆ คนตีเลขเป็นตัวอื่นกะบ่ว่าครับผม หรือว่าความฝันลักษณะนี้ ใครเคยตีเป็นเลขตัวอื่นก็ลองตีมันครับ บ่แน่ได้อาจจะเหมือนกับของพ่อเฒ่าจานก็ได้ครับผม มีคนตีเลขของพ่อเฒ่าจานเนาะ พ่อเฒ่าจานตีเลข 789 ครับ แต่ว่ามีบางคนตีเลข 783 ถูกโต๊ด 783 หรือว่าผู้ใดสิไปตีเลขไอ้ 780 เป็น 789 หรือจั่งอื่นกะบ่ว่าครับผม ก็ขอให้คนทุกคนครับ ถูกเลขถูกหวยกับความฝันของแม่น้อย 1 เมษายน 66 ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ